การวิจัยพัฒนานั้นก็เป็นกลไกที่สำคัญ ที่ช่วย แก้ไขปัญหา ให้กับองค์กรได้ ถ้าเราตั้งโจทย์ให้ชัดเจน นะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอด ให้กับ ผลิตภัณฑ์ขององค์กรได้ นะครับเราสามารถสร้าง ความสามารถในการแข่งขัน นะครับ รวมทั้งการสร้าง องค์ความรู้ให้กับตัว บริษัทไม่ว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะครับ ซึ่งสามารถสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรได้นะครับ โดยเฉพาะทาง BIOTEC นั้น ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญ และนักวิชาการ ซึ่งสามารถ สนับสนุน ทางด้านวิชาการ และให้มุมมองที่แตกต่างให้กับองค์กรได้เป็นอย่างดี ผมคิดว่าเป็นกลไกที่สำคัญที่จะทำให้ บริษัทต่อยอด ได้ง่ายครับ